ประเทศไทยเราประชากรไทยของเราไม่ได้ไร้คุณภาพถึงขั้นที่ว่าไม่ทำการคบค้าสมาคมกับกัมพูชา แล้วเราจะล่มจมเราจะอดตาย เรามีประเทศเดียวให้คบค้าสมาคมเหรอครับ เราควรจะเปิดด่านเมื่อไหร่ คำถามแรกเลยนะครับ ใครอยากให้เปิดครับ ประชาชนชายแดนอยากให้เปิดหรอครับ ท่านถามเราสิครับ พวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มาตลอดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย พวกเราที่ระหกระเหินหนีระเบิดไม่มีที่รักษาไม่มีที่นาทำกิน ลูกหลานของเราถูกระเบิดเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา นี่พ่อแม่พี่น้องเราทั้งนั้นครับ แล้วถามประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วเหรอครับ ว่าเขาอยากให้เปิดหรือไม่อยากให้เปิด ประชาชนชาวกัมพูชาเขาเชื่อมั่นในผู้นำของเขาว่านำพาให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ไม่ได้งอนง้อไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรในประเทศไทยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์โรงพยาบาล การค้าขายทรัพยากรใดๆต่างๆ เขาไม่ได้คิดที่จะพึ่งพาเราเลยนะครับ การพยายามจะเปิดเพื่อให้เขาเข้ามาทั้งๆที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อยากให้เข้ามา เขาเรียกว่านะครับ เราอย่าไปหาทำครับ ส่วนประชาชนที่เราเห็นพยายามจะเข้ามาพยายามจะมาขอการรักษาพยายามจะเข้ามาทำมาหากิน อันนี้เป็นส่วนน้อยครับ ให้เขาไปจัดการ ภายในประเทศเขาเองครับ ให้เขาไปคุยกันเอาเอง เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาบอกว่าประเทศเขาเจริญดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาทำอะไรที่ประเทศไทย เราก็ควรจะตามนั้นนะครับ ในเมื่อประชาชนของสองประเทศต่างก็เห็นดีเห็นงามกันแล้วนะครับ ว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องคบค้าสมาคมกัน เขาก็ไม่ได้อยากเข้ามา เราก็ไม่ได้อยากให้เขาเข้ามา แล้วใครจะไปอยากให้เข้ามาครับ ผมถามจริงๆ เห็นพูดกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจหากเราไม่ทำการคบค้าสมาคมกับกัมพูชา งั้นผมจะพูดถึงความเสียหายทางอ้อมที่พวกท่านไม่ได้คิดคำนวณก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทยในเขตชายแดนครับ ประชาชนกัมพูชา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเป็นปรปักษ์ต่อชาติไทย ท่านจะรับประกันได้อย่างไรว่าทุกคนที่เข้ามานั้นไม่ได้เอื้ออำนวยหรือสอดแนม หรือเป็นต้นเหตุแห่งการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในอนาคตที่เขาอาจจะโจมตี หรือวางแผนจะโจมตี ท่านเอาอะไรมารับประกันว่าประชาชนจะปลอดภัยครับ กำลังทหารเขายังไม่ถอยโดรนยังบินอยู่ขู่ฟ่อๆว่าจะเอาปราสาทเอานั่นเอานี่จะโจมตีนั่นนี่แข็งแกร่งเหลือเกินเขาก็ทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดท่านเอาอะไรมารับประกันครับ ข้อที่สองเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์โรงพยาบาลตำรวจทหารทำงานหนักขึ้นทวีคูณแน่นอนครับ ลำพังพวกเราที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็มีจำนวนน้อยมากพออยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้ารับเข้ามาแล้วมีคนป่วยมารักษา พวกเราก็ต้องรักษาครับ เพราะเจ้าหน้าที่การแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานในระดับโลกนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องมนุษยธรรมเรื่องจริยธรรมเรื่องมาตรฐานการรักษา เราเป็นสากล และคุณภาพเราระดับชั้นนำของโลกอยู่แล้วครับ ในสถานการณ์แบบนี้สมมุติรักษาไปแล้วเขาไม่หายขึ้นมา เราจะไม่โดนญาติพี่น้องเขาซูก้ามาถล่มโรงพยาบาลเหรอครับ มีโอกาสเป็นต้นเหตุต้นตอความขัดแย้งและความรุนแรงที่อาจจะเกิดกับบุคลากรเจ้าหน้าที่และก็พลเรือนประเทศไทยอย่างมากนะครับ ความเหน็ดเหนื่อยและความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่และประชาชนเหล่านี้ไม่ได้เป็นหนึ่งในข้อพิจารณาในการบริหารประเทศเหรอครับ ข้อที่สาม ประเทศไทยเราประชากรไทยของเราไม่ได้ไร้คุณภาพถึงขั้นที่ว่าไม่ทำการคบค้าสมาคมกับกัมพูชา แล้วเราจะล่มจมเราจะอดตาย เรามีประเทศเดียวให้คบค้าสมาคมเหรอครับ เรามีประเทศเดียวในโลกที่ต้องค้าขายด้วยเหรอครับ มันจะไม่เป็นการดูถูกคุณภาพประชากรไทยของเราไปหน่อยเหรอครับ ประเทศไทยของเราประชากรเรามีคุณภาพนะครับ มันไม่ได้มีความจำเป็นใดๆเลยที่เราจะต้องไปแบมือขอประเทศที่เขายิงถล่มใส่ลูกหลานเราจนเสียชีวิต เศรษฐกิจหลายส่วนของเราเสียหาย แต่เราสิ้นไร้ไม้ตอกสิ้นปัญญาถึงขั้นที่ดูแลกันเองไม่ได้ ไม่สามารถซ่อมแซมพัฒนาปรับปรุงเยียวยาได้เลยเหรอครับ มันจำเป็นจะต้องจำยอมที่จะต้องทำการคบค้ากับคนพาลอย่างเดียวตลอดเลยเหรอครับ ท่านพูดถูกครับว่าเราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้ เข้ามาตั้งบ้านอยู่ข้างเรา เราก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องคบเพื่อนบ้านตอนที่เขานิสัยไม่ดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคบค้าสมาคมกับเขา เราปิดประตูบ้านใส่เขาได้ ไม่ต้องให้เขาเข้ามาได้ครับ จนกว่าเพื่อนบ้านหลังนั้นจะมีความจริงใจ จะอยากเป็นมิตรไมตรี จะเลิกเป็นปรปักษ์ต่อเรา หลังจากนั้นก็ค่อยมาคุยกันครับ จะไม่คบกันอีกกี่ร้อยปีก็ไม่เป็นไรครับ